สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพการทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 แล้วกันนะครับ จัดไปกับทีเด็ดฟุตบอลเต็ง1ตัววันนี้นะครับ ไปดูวันนี้เราไปดูฟุตบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต search หาทีมก่อนนะครับผม วันนี้ไปดูคู่ระหว่างลองฟอร์ดทาวน์นะครับผมวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของดร็อกเฮด้านะครับผม เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 1:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำพาทุกท่านไปดูสถิติกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ เจอกันมา 3 นัดหลังสุดนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าที่เอาชนะลองฟอร์ดทาวน์ไปได้4-1นะครับ3นัดที่เจอกันมาเป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าเอาชนะไป2ครั้งแล้วก็เสมอกัน1ครั้งนะครับเรียกว่า ลองฟอร์ดทาวน์เนี่ยยังไม่เคยเอาชนะดร็อกเฮด้าได้ใน3นัดที่ผ่านมานะครับเป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าที่เอาชนะแฮนดิแคปไปได้ทั้ง2ครั้งนะครับเสียไป1ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับสำหรับดร็อกเฮด้านะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านอย่างลองฟอร์ดทาวน์กันหน่อยละกันนะครับผม เกมในบ้านของลองฟอร์ดทาวน์นะครับเรียกว่ายังไม่ชนะใครในบ้านของตัวเองเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ย่ำแย่มากเลยทีเดียวนะครับล่าสุดในลองฟอร์ดทาวน์พ่ายแพ้กับสลิโกโรเวอร์ไป0-1นะครับพ่ายแพ้ให้กับวอเตอร์ฟอร์ด 2-1 นะครับแพ้ให้กับ เซนต์แพทริกนะครับ 3-1 แพ้ให้กับแชมป์ล็อกโรเวอร์ 1-0 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับโบฮีเมียนไป0-2นะครับผมเรียกว่าเสียประตูในบ้านของตัวเองไปเนี่ย9ประตูเลยทีเดียวนะครับยิงได้แค่2ประตูถือว่าเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดของ ลองฟอร์ดทาวน์ในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ลองฟอร์ดทาวน์อยู่ในอันดับที่10ของตารางณขณะนี้อยู่นะครับ ข้ามฝั่งมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างดร็อกเฮด้ากันบ้างแล้วกันนะครับเกมไปเยือน5นัดหลังสุดถือว่าดร็อกเฮด้าทำผลงานได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดรวดนะครับแล้วก็มาพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับโบฮีเมียนไป5-0นะครับล่าสุดเสมอกับแชมป์ล็อกโรเวอร์ไป1-1นะครับเรียกว่าที่ผ่านมานะครับดร็อกเฮด้าเนี่ยเอาชนะแฮนดิแคปไปได้ทั้ง4หนนะครับแพ้ไป1ก็ถือว่ายังได้กำไรนะครับผมรับทรัพย์เข้ากระเป๋าแน่นอนสำหรับดร็อกเฮด้านะครับ ดูแล้วความน่าจะเป็นทั้ง2คู่นี้เจอกันมานะครับผมก็ถือว่าเราดูจากสถิติแล้วเนี่ยดร็อกเฮด้าเนี่ยยังถือว่าผลงานดีกว่าเจ้าบ้านอย่าง ลองฟอร์ดทาวน์อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยผมยังมองว่าดร็อกเฮด้าเนี่ย วันนี้มาเปิดเกมแรกแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนก็ตามนะครับ ผลงานช่วงหลังก็อย่างที่ได้ไปเมื่อสักครู่นะครับผมเอาชนะมา3นัดรวดนะครับเพิ่งมาพลาดท่าแพ้ให้กับบูฮิเมนไป1นัดแล้วก็เสมอกันมานะครับผมอาจจะดู drop ลงไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ยังมองว่าความเป็นไปได้นะครับผมดร็อกเฮด้าเนี่ยจะมาเก็บแต้มในบ้านของลองฟอร์ดทาวน์ได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าที่เปิด rate ราคามาอยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับผมก็ยังเป็นราคาที่ยังพอรับไหวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าที่เจอกันมานะครับผมนะสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าที่ เปิด rate ราคามาต่อนะครับผมนะครับล่าสุดที่เอาชนะกันไปได้เนี่ยเป็นฝ่ายของดร็อกเฮด้าเปิด rate ราคามาต่อครึ่งลูกนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น ครึ่งครบลูกนะครับผมวันนี้ฟันธงไปอยู่ที่ดร็อกเฮด้าต่อไปครึ่งครบลูกแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับช่องทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับก็วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ